สวัสดีครับ ขอรีวิวขลุ่ย C inno นะครับ เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นงานพรีเมียมหน่อยนะครับ เป็นการรวมระหว่างโลหะ ไม้ชิงชัน แล้วก็ พี อี นะครับ เป็นคีย์ C ลูกค้าอยากได้พู่ก็เลยต้องต้องใส่พู่ไปด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าสวยงามทีเดียว ใครอยากได้ขลุ่ยที่มีคุณภาพราคายุติธรรมนะครับ มาสั่งกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเสียงให้ดูนะครับ โอเค เสียงใสนะครับ เสียงใส เสียงกังวาน ใครอยากได้ขลุ่ยเป่าง่ายๆ ชัดๆ สวยๆ นะครับ ที่สำคัญก็ไม่ลวงโลกนะครับ ติดต่อมาขอบคุณครับ